สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้นะขอโยกมาหน่อยนะมาอยู่กับ One Fight Night สามสิบหก นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ สี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ เนื่องจากว่า ศุกร์ที่แล้วเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบหก โดนซะยู่ยี่เลยนะครับ ก็ คือปกติวันนี้นะผมจะต้องมา อ่าพูดคุยเกี่ยวกับ ผลการแข่งขันแล้วก็คำฟันธงนะครับ แต่วันนี้ไม่พูดอะ ไม่พูดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีกระจิตกระใจทำงานนะ โดนยู่เอาเอาเป็นว่าผิดเกือบทุกคู่อะนะครับ แล้วก็ไอผิดไม่ว่านะ ฟันธงพลาดไม่ว่านะ วันนั้นเนี่ย เว็บล่มออกตัวไม่ได้อีก โอ้โห หนักเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่ม อ่าสัปดาห์ใหม่ด้วยวันไฟท์ไนท์ก่อนนะ ลืมลุมพินีไปแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอสักสองคู่สำหรับวันไฟท์ไนท์นะครับ แล้วเดี๋ยวจะกลับไปวันลุมพินีเหมือนเดิมนะครับอ่ะคู่เอกนำรายการของ อ่าวันไฟท์ไนท์ สามสิบหกนะ ก็จะเป็นพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยกับโจนาธานดิเบล่านะครับ เป็น อ่าการชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง รุ่นสตรอเวทนะครับ แล้วก็คู่ประกอบรายการอีกแปดคู่นะหนึ่งในนั้นก็จะมีก้องธรณีกับอัสลัมจอนด้วยนะครับแล้วก็จ้าวเสือใหญ่กับอาคีฟ กูลูซาดานะครับก็เป็นสองคู่ที่น่าลุ้นน่าเชียร์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็คู่หนึ่งเนี่ยจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันวันนี้นะครับนั่นก็คือคู่ของ จ้าวเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีหรือจ้าวเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับกับอาคีฟ กูลูซาดานะคู่ที่สี่มวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลนักมวยกันนะแต่ก่อนอื่นก่อนเข้ารายการอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel โต๊ะพังให้ผมด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าข้อมูลกันส่วนกลุ่มนะครับกลุ่มก็อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปด้านล่างนะก็แอดกันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้าไปในกลุ่มนะเป็นกลุ่มพูดคุยนะแอดกันเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันในกลุ่มนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนักมวยกันนะเราไปเริ่มจากใครดีอาคีฟ กูลูซาดาก่อนละกันคิง นะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ปอนด์ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า กิโลกรัมส่วนสูง ห้าฟุตหก ห้าฟุตเก้า นิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนเป็นชาวอาเซอร์ไบจันอายุ ยี่สิบ ปีซ้อมอยู่มินิซาตู มาชกในรายการวันเนี่ยสี่ครั้งนะครับเขาใช้ อ่า ไม่ใช่สี่ อ่าไม่ใช่สี่นะสามครั้งใช้โอกาสแค่สามไฟต์ในการขึ้นวันใหญ่นะครับไฟต์ที่สี่เนี่ยมันมันอยู่ในในวันไฟท์ไนท์สามสิบเอ็ดแล้วนะ ไฟต์แรกเนี่ยมาชนะคะแนนนะในกติกาคิกบ็อกซิ่งฮารุโตะยาซูโมโตะนะครับแล้วก็มาชนะ ที เค โอ ยกแรกสมิงดำ เอ็น เอฟ ลูกสวนชนะน็อกยกที่สองพึ่งหลวงบ้านแลมบ้านะครับแล้วไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนทางด้านชอนครีมาโก้นะครับ ก็สี่ไฟต์ชนะรวดนะเป็นการชนะน็อกชนะคะแนนสองครั้งนะแล้วก็ชนะอ่ะขออภัยชนะน็อกชนะ ที เค โอ สองครั้ง นะแล้วก็ชนะคะแนนสองครั้งนะครับอัตราการปิดเกม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านจ้าวเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีหรือจ้าวเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสาม ปอนด์ หกสิบจุดเก้า กิโลกรัมส่วนสูง ห้าฟุตห้านิ้ว หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนเป็นชาวไทยนะอายุ ยี่สิบสี่ ปีซ้อมอยู่สอเดชพันธ์ มาชกในรายการวันเนี่ย สิบไฟต์เลยนะอ่าผมไล่ให้ตั้งแต่ไฟต์แรกเลยไฟต์แรกชนะน็อกทางด้านเพชรสุขุมวิทบอยบางนาวันลุมพินียี่สิบ แล้วก็มาแพ้คะแนนทางด้านก้องศึกแฟร์เทคนะวันลุมพินียี่สิบแปดนะครับมาชนะน็อกยกที่สองไผ่แดนเกียรติทรงฤทธิ์ชนะคะแนนเสียงข้างมากเพชรสุขุมวิทบอยบางนาอีกเช่นเดิมนะครับวันลุมพินีสี่สิบหกแล้วก็มาแพ้ทางด้านก้องธรณีสอสมหมายนะวันลุมพินีห้าสิบแปด นะครับหลังจากนั้นมาเนี่ย ห้าไฟต์รวดชนะหมดเลยนะครับก็คือชนะพึ่งหลวงบ้านแลมบ้าชนะน็อกยกแรกนะครับ วันลุมพินีหกสิบห้านะชนะ อ่าชนะคะแนนทางด้านสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งวันลุมพินีแปดสิบเอ็ดชนะน็อกยกที่สองยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะวันลุมพินีเก้าสิบห้าชนะน็อกยกที่สองเดนิสพูลิสวันลุมพินีหนึ่งร้อยและล่าสุดชนะยกแรกใช้เวลาเพียงแค่ห้าสิบสองวินาทีชนะนักรบแฟร์เทควันไฟท์ไนท์สามสิบสองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกกันสักหน่อยก่อนนะ รายการเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างนานแล้วเราไปดูข้อมูลเชิงลึกสักหน่อยเอามาดูทางด้านจ้าวเสือใหญ่กันก่อนแล้วกันจ้าวเสือใหญ่เนี่ยมาชกในรายการวันสิบครั้งนะชนะแปดแพ้สองสถิติรวมชนะมาหกสิบแพ้ยี่สิบสองเสมอสองนะครับ อายุยี่สิบสี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนซ้อมอยู่สอเดชะพันธ์นะ ตาการออกอาวุธเนี่ยของจ้าวเสือใหญ่เนี่ยถ้าดูตามกราฟตามตัวเลขเนี่ยมันดูไม่แม่นยังไงไม่รู้นะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดูไม่แม่นนะครับเน้นเป้าบนนะแล้วก็ลำตัวกับขาเนี่ยลดหลั่นลงมาผมพูดตรงๆนะว่า เจ้าเสือใหญ่เนี่ย ถ้าเราดูกราฟเนี่ย ไม่สวยเลยอ่ะการขยับเป้าก็ไม่ดีนะครับความแม่นก็ดูว่าไม่ค่อยแม่นอ่ะถ้าถ้าเอาตามกราฟนะ เอาการตั้งรับจับทางมั่ง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่ารับเอา ตั้งรับจับทางได้ดีพอสมควรนะรับอาวุธไม่มากเท่าไหร่นะแต่ส่วนที่รับอาวุธเยอะก็เป็นบริเวณเป้าบนนะกับกับขานะครับท้องเนี่ยจะน้อยที่สุด อ่ะไอ้สำหรับ สถิติการออกอาวุธนะผมมองว่าเจ้าเสือใหญ่มันแม่นพอสมควรนะเออแต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมสถิติมันถึงได้ออกมาแบบนี้นะแต่ว่าเอาเป็นว่า ส่วนตัวผมมองว่าผมเห็นต่างกับสถิตินี้แล้วกันนะครับผมว่ามัน มันต่อยสวยงามนะเออแล้วก็แม่นพอสมควรคมด้วย นะครับ สำหรับทางด้านเจ้าเสือใหญ่เนี่ย มาดูทางด้านอาคีฟกันบ้าง อาคีฟ กูลูซาด้านะมาชกในรายการวันเนี่ยสี่ไฟชนะ ชนะรวดนะครับเป็นกติกามวยไทยสามครั้งเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งหนึ่งครั้งนะครับสถิติรวมชนะสิบเก้าแพ้สามเสมอศูนย์ก็ราวๆยี่สิบกว่าไฟนะอายุยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนเป็นชาวอาเซอร์ไบจันนะครับ ซ้อมอยู่มินิซาตู การออกอาวุธ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แม่นนะ ก็เน้นเป้าบนแล้วก็ลดหลั่นลงมาลำตัวแล้วก็ขาการขยับเป้ายังยังเฉยๆนะครับแล้วก็การตั้งรับจับทาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าตั้งรับจับทางได้ดีนะ อ่า การโดนอาวุธก็โดนเท่าๆกันทั้งตัว สามสอง สามสี่ สามสาม โดนเท่ากันหมดเลยทั้งตัวนะครับ อ่าคู่นี้ มาดู ข้อมูลเปรียบเทียบหน่อย ส่วนสูงเนี่ยต่างกันสิบเซนนะเป็นทางด้านอาคีฟสูงกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับพิกัดน้ำหนักเนี่ยผมมองว่าอยู่ในพิกัดน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันนะ อ่าไอ้เจ้าเจ้าเสือใหญ่เนี่ยฟลายเวทส่วนอาคีฟ กูลูซาด้าเนี่ยเขาก็ชกมาพิกัดน้ำหนักประมาณนี้แหละนะครับไม่หนีกันเยอะนะความคุ้นชินในรายการเนี่ยมันต้องให้เจ้าเสือใหญ่นะเจ้าเสือใหญ่มาสิบครั้งแล้วส่วนอาคีฟ กูลูซาด้าเนี่ยสี่ครั้งเองแล้วผมจะบอกว่า อาคีฟ กูลูซาด้าเนี่ย บอสชาตีเขาตัดสินใจเร็วไปหรือเปล่าผมไม่รู้นะอ่าคือว่าคือเพิ่งมาชกในวันลุมพินีแค่สามครั้งเองชนะรวดแล้วก็ได้สัญญาวันใหญ่ไปเลยผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคือหลายคนอาจจะมองว่าฝีมือเขาดีแต่ลองไปดูคู่ชกเขาสักนิดนึงจะดีกว่านะครับว่าเขาเจอใครมาบ้างนะอ่าเขาไม่ได้เจออะไรแข็งๆเลยผึ้งหลวงก็รู้อยู่ว่ามันบางนะครับอ่าวันนั้นเนี่ยก็โดนผึ้งหลวงไล่ต้อนซะด้วยนะอ่าสำหรับทางด้านอาคีฟส่วนทางด้านเจ้าเสือใหญ่เนี่ย มาชกสิบครั้งแล้วก็โอ้โหดู ขึ้นวันใหญ่ยากเย็นเหลือเกินน่ะนะมันน่าจะขึ้นได้ตั้งนานแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้ขึ้นสักทีนะครับจนมา อ่าช่วงหลังเนี่ยซึ่งเขาก็คงเห็นใจแล้วแหละมันชนะรวดมาตั้งหลายไฟต์ฟอร์มก็ดีจะไม่ขึ้นได้ยังไงนะครับก็ได้สัญญาวันไป ครั้งแรกเข้ามาในสัญญาวันเนี่ย โชว์ฟอร์มได้ดีทั้งคู่นะเจ้าอาคีฟเนี่ยชนะชอนคีมาโก้ส่วนเจ้าเสือใหญ่ชนะนักรบนะครับ ชนะนักรบได้สวยงามด้วยสำหรับเจ้าเสือใหญ่ อัตราการออกอาวุธเนี่ยสามสิบเก้ากับยี่สิบเก้าผมไม่เปรียบเทียบแล้วกันเพราะผมมองว่า ตัวเลขของทางด้านจ้าวเสือใหญ่มันดู มันดูขัดแย้งกับความจริงอ่ะ อ่านะครับ อ่ะดูประกอบแล้วกันตรงนี้ผมไม่เอามาเปรียบเทียบดีกว่า มัน มันดูจะขัดแย้งแล้วเดี๋ยวมันจะไป มันจะไปย้อนแย้งกันตอนผม วิเคราะห์รูปมวยด้วยไงอ่ะ รูปมวยเลย นะครับคู่นี้เลทผมยังไม่เห็นนะเลทยังไม่ได้ยังไม่เห็นว่าใครเปิดแต่คิดว่าไม่น่าจะมีใครต่อแพงอ่ะ นะครับ <coughs> อาคีฟนี่ก็มันเป็น จริงๆเขามีกระแสด้วยนะ สำหรับอาคีฟเนี่ยกระแสในโลกโซเชียลเนี่ยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝีมือเนี่ยฝีไม้ลายมือเนี่ยดีนะเป็นมวยแบบอาวุธครบเครื่องอ่ะออกอาวุธได้ดีนะครับแล้วก็มีความรวดเร็วมีความคมนะมีความพยายามในการออกอาวุธที่หลากหลายมากๆนะครับสำหรับทางด้านอาคีฟ กูลูซาดานะหลายคนมองว่าเขาเนี่ย คือหลายคนมองว่าเขาเก่งอ่ะอย่างอันเนี้ยไอไอไอโค้ชอ่ะ โค้ช โค้ชเคียมรันน่ะอ่านะครับเขาบอกว่าอาคีฟเนี่ยเป็นหนึ่งในเก้าไอ้มดแดงไอ้ยอดมณีแดงไอ้ซูเปอร์แมนอะไรของเขาเนี่ยอ่าเขาจัดระบบไว้นะครับคือมันอยู่ใน ในโซนเทพของเขาอ่ะอ่าเขาว่า ไอ้เจ้าอาคีฟเนี่ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยสู้เนี่ย โอกาสชนะอาคีฟน้อยมากนะสำหรับโค้ชเคียมรันเขาเขาเขาให้ ให้ทัศนิทัศนคติของอาคีฟไว้แบบนี้นะครับคือให้ไว้นานแล้วแหละส่วนทางด้านจ้าวเสือใหญ่เนี่ย จ้าวเสือใหญ่เนี่ย ซูเปอร์บอลชอบมากเลยนะ อ่าซูเปอร์บอลเนี่ยเคยพูดไว้ตั้งแต่ก่อนต่อยกับนักรบเลยนะว่า จ้าวเสือใหญ่เนี่ย ไปได้ไกลแน่นะแล้วก็ พูดเหมือนกับโค้ชบีมอ่ะ อ่าพูดเหมือนกับโค้ชอ่ะว่าใครจะมาชนะเขาชนะยากนะถึงแม้ว่าจะเป็น อาคีฟเนี่ยแหละ ก็ดูไม่ชนะจ้าวเสือใหญ่หรอกอันนี้คือซูเปอร์บอลเป็นคนพูดนะ ฉะนั้นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่า อ่าน่าจับตามองในสายตาหลายๆคนนะครับจ้าวเสือใหญ่เป็นมวยดักจังหวะสองจังหวะสามดีหมัดคมนะครับเป็นมวยเดินได้ถอยเป็นนะหมัดคมมากนะต่อยได้รุนแรงนะแล้วส่วนตัวผมมองแม่น ตรงข้ามกับสถิติเลยสถิติบอก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ผมว่า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะมาชนะ แต่ก็ไม่แน่หรอกมันก็อาจจะเป็นจังหวะแบบ ออกน้อยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงวะไม่เข้าใจอ่ะเอาเป็นว่าส่วนตัวผมอ่ะมองว่าแม่นนะดักจังหวะสองจังหวะสามได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนอาคีฟเนี่ยอาคีฟเป็นมวยแบบ เป็นมวยเดินได้ถอยเป็นอาวุธหลากหลายอ่ะจัดจ้านอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะครับคนหนึ่งเนี่ย อ่าดักจังหวะดีดักจังหวะสวยอีกคนหนึ่งจัดจ้านวันนี้น่าดูน่าชมกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะรูปมวยผมมองว่าวันนี้มาชิงจังหวะกันออกนะครับแต่ว่าถ้าจะมีใครเดินผมมองว่าวันนี้จะเป็นอาคีฟ กูลูซาดาที่เดินนะเพราะว่าด้วยรูปร่างความใหญ่เนี่ยวันนี้ดูดูจะใหญ่กว่าทางด้านจ้าวเสือใหญ่จ้าวเสือใหญ่เนี่ยน่าจะได้หนานะแต่รูปรอยเนี่ยเป็นทางด้านอาคีฟและอาคีฟเนี่ยเขาไม่ใช่มวยทรงถอยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็ก็เหมือนกันกับทางด้านจ้าวเสือใหญ่แหละแต่ว่าจ้าวเสือใหญ่เนี่ยเขาเขาจะถอยมากกว่าเพราะเขาเป็นมวยดักจังหวะไงก็รอคู่ต่อสู้ออกก่อนก็ดึงแล้วก็สวนดึงแล้วก็สวนแล้วไม่ค่อยพลาดด้วยนะ อ่าวันนี้ผมมองว่าอาคีฟเนี่ยไม่ ไม่ได้เจอของธรรมดาเหมือนที่เคยเจอผมว่าอย่างนี้นะไอ เจ็ดยอดมณีแดงไอ ไอยอดมนุษย์อะไรทั้งหลายของโค้ชอะนะครับคุณลองย้อนกลับไปดูหน่อยว่า อาคีฟ กูลูซาด้าเนี่ยเจอใครมาบ้างนะอาคีฟ กูลูซาด้าเนี่ยเจอนักมวยญี่ปุ่นมาไฟแรก ผมมองว่าเฉยๆนะไฟที่สองเจอสมิงดำสมิงดำไม่ได้เก่งนะ อ่าก็มาได้ลูกฟุกหรือว่าลูกอะไรก็ไม่รู้ที่ชนะซ่อนรักไปรอบนั้นก็ดูไม่เก่งนะครับไม่เก่งนะสมิงดำเนี่ยแล้วก็หลังๆมาก็ดูไม่ดีด้วยแรกๆมาเป็นมวยบู๊นะครับดูดี เออพอหลังๆมาออกลูกฝีมือดูแย่ไปเลยผมไม่ค่อยชอบนะครับแล้วก็มองว่าเกรดมวยก็ยังไม่ได้ดีอะไรสักเท่าไหร่สำหรับสมิงดำไม่ได้ว้าวอะไรนะที่ชนะสมิงดำมานะครับ ก็จะมาว้าวเนี่ยรู้สึกว่าจะไฟที่เจอพึ่งหลวง แต่ก็ต้องบอกว่าพึ่งหลวงชั่วโมงนั้นไม่ได้ ไม่ได้ผลงานดีนะคือฟอร์มกำลังร่วงอ่ะกำลังหล่นง่ายเลยนะครับแล้วสังเกตว่าวันที่ชกกับอาคีฟ กูลูซาด้าณเวลานั้นพึ่งหลวงเป็นต่ออยู่นะ ถ้าไม่ได้ลูกศอกกลับลูกนั้นเนี่ย มีสิทธิ์นะแต่เราจะไปบอกว่าเขาฟุกก็ไม่ได้เขาหันชำเลืองมองก่อนแล้วค่อยออกด้วยนะครับลูกนั้นคือเขาตั้งใจแหละแต่ว่าถ้าออกไม่โดน ถ้าพลาด ผมว่าแพ้นะวันนั้นนะครับเพราะว่าดูความแข็งแกร่งแข็งแรงความเป็นมวยเนี่ยพึ่งหลวงดีกว่าแต่ว่าพึ่งหลวงหลวมไปหน่อยนะครับวันนี้ ไม่ใช่หมูอย่างพึ่งหลวงไม่ใช่หมูอย่างอย่าไปพูดหมูไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ง่ายอย่างพึ่งหลวงไม่ใช่ง่ายอย่างสมิงดำนะครับอ่าแล้ววันที่เจอคีมาโก้ไฟล่าสุดไอคีมาโก้ก็มาไม่สู้ อ่าไม่ได้คือ ขออภัยนะผมดู สามไฟหลังสุดผม ผมดูว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นอ่ะ อ่านะครับฉะนั้นวันนี้ด้วยก็อย่างที่บอกผมมองว่าเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเขาเจอมวยที่ยังไม่ได้ของจริง เอาวันนี้เจอของจริงแล้วอย่างจ้าวเสือใหญ่เนี่ยผมมองว่า ไม่น่ารอด นะมองว่ามีโอกาสน็อกนับด้วยความแข็งแกร่งแข็งแรงอ่ะอาจจะ อาจจะใกล้เคียงกันแต่กระดูกประสบการณ์กระดูกมวยอ่ะ นะครับแตกต่างกันเยอะนะจะให้หมัดมาดีแค่ไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ละผมว่า ความเป็นมวยลักษณะเชิงมวยมันต่างกันกับที่เขาเคยเจอเจอมานะครับอ่ะวันนี้นะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าเลทจะเปิดมาแบบไหนนะจะเปิดมาเป็นจ้าวเสือใหญ่เป็นรองจะเปิดจ้าวเสือใหญ่เป็นต่อนะครับแต่แต่คือเป็นต่อยังไงผมว่ามันไม่เกินสามสองหรอก อ่าไม่เกินจุดเจ็ดหรอกถ้าเป็นต่อนะ เป็นต่อก็น่าจะอยู่จุดแปดจุดเก้าผมว่าเลทน่าจะอยู่อย่างเงี้ยทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อหรือเป็นรองนะผมว่าจ้าวเสือใหญ่ยังไงก็จ้าวเสือใหญ่ตัวเดียวนะสำหรับวันนี้ คิดว่าอาคีฟกูลูซาด้าไม่น่าทำอะไรได้อะนะอาวุธเยอะจริงแต่ว่าความเป็นมวยมีน้อยกว่านะครับอ่ะวันนี้ชอบไปทางจ้าวเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีหรือจ้าวเสือใหญ่สอเดชพันธ์นั่นเองนะครับ อ่ะจบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้วันหน้ามีคู่มวยดีๆรายการดีๆผมจะเอามานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับส่วนใครอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนนะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ